สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี เล่น เล่นโคลนด้วย เล่นหินพี่น้อง โอ้ เจอของแข็งครับ ไม่เป็นดินกะทิเลย มีปลาด้วยมีปลาครับ SANY SY สองร้อย C เออ โอ้ หินแต่ว่าโคลนนั้นสีขาวครับนะ ถือว่าหาดูยากเหมือนกันครับนี่ ดูลักษณะ เออ ของแท้น้องของแท้ SANY SY สองร้อย C ร้อยห้าสิบแปดพลังมาครับเออ มิซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ ใส่ฟันแหลมมาด้วยครับ อ๋อ ยกทั้งตัวเลย เค สาม วี อ่าน่าจะมีปลาไหลพี่น้องเดี๋ยวดูครับแต่ว่าโคลนสีขาว โอ้ จะเอาน้ำครับ นี่ขุดสระเลยเนี่ย ขุดขนาดยี่สิบตันครึ่งครับ มิซูบิชิ สี่สูบเทอร์โบคอมมันเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ สายงัดครับ โอ้น่าจะเป็นน้ำซับนะตรงนี้ ปลาซิวเยอะพี่น้องปลาซิว ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร ขับโดย ก๊อตอัมมี่เอา อีปลาไหลมันต้องมีสิพี่น้อง จัดเต็มปุ้มครับ <laughs> สายโหดก็สายโหด โอ้ โอ้ มีปลาน้องมีปลาอยู่ หรือว่าปลามีแต่ปลาเล็กๆครับ <laughs> บูมามเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก โอ้ หินคักๆพี่น้องหินคักๆ โอ้ ลูกปลาเยอะน้องลูกปลาเยอะอยู่ เฮ้ย อ่ะดูอีกมุมหนึ่งครับ น่าจะลูกปลานิลครับ อ๋อ เล่นหินครับหินนี่ เขาเขียนว่าหาห้ามห้ามยกเล่นนะน้อง <laughs> หินนี่ห้ามยกเล่นเลยเนี่ยครับ เราจะรับจอบโอ้ มันค่อนข้างจะ ยากอยู่ครับนะ โอ้ วัดอัมมี่จัดให้ ช่วงล่างไบเทค แปดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier สองกาดข้างละตัว ตัวเดินคายาบ้าครับ เออ เค สาม วี บอเก่าน้องบอเก่า ว่ามันแห้ง โอ้ เอ หินเยอะกว่าดินครับโซนนี้ คาวาซากิ เค สาม วี ก็โอเคครับ อ่ะโกยดินมาก่อน ค่อยๆครับค่อยๆ เดี๋ยวจับปลาต้องจับปลาก่อน ลูกปลาลูกปลานิลเยอะครับ อือฮึ โอ้สงสัยจะลงมาครับเนี่ย ทำทำทางก่อนครับ จะลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย โอ้ เดี๋ยวพักก่อนพี่น้องพักสักครู่ก่อน เดี๋ยวจะลุยกะลุยงานต่อครับ พักสักครู่อ่ะ โอ้อีกบ่อหนึ่งสวยมากครับนี่ครับน้ำออกอ่ะ เดี๋ยวว่ากันพี่น้องพักกินข้าวก่อนฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ